สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำงานอัปเดตหรือว่าดูข่าวสารต่างๆในของตัวแอปพลิเคชันที่เขาได้ทำการเอาออกจาก Play Store นะครับ และในณตอนนี้เขาเอากลับมาแล้วนะ ก็คือทางในของตัว App Store เขาเอาออกไปนะฮะก็เลยไม่สามารถทำการถอนเงินได้จากในของตัวแอปพลิเคชันที่หาเงินฟรีตัวแอป Readward นะครับ ก็จะเป็นในของคลิปนี้นะที่ผมได้ทำลงไปนะครับ ก็แสดงว่า ในณตอนนี้เขาเอากลับมาแล้ว สามารถไปโหลดใน Play Store และเล่นได้ตามปกติและการถอนเงินได้แล้วนะครับ และวันนี้ผมก็จะไปทำการถอนเงิน 150 บาท หรือว่า 150 True Money Wallet นะ ก่อนที่เราจะไปทำการถอนต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของตัว Play Store กันก่อนว่า เขาเอากลับมาหรือยังนะฮะ กดเข้ามาในของตัวคลิปกันเลยนะ กดเข้าไปและเลื่อนมาข้างล่างนี้ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยเนาะ ไม่จำเป็นต้องเข้า App Store นะฮะ กดผ่านลิงก์ไปเลยมันจะได้ไวๆนะ เขาบอกว่านี่ครับ Dong Bao นะ ชื่อเก่าของมันก็คือ Dong Bao แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นในของตัวชื่อ Readward นะครับ เขาเปลี่ยนแล้วนะ ชื่อนี้เป็นชื่อเก่าๆแล้วเขาไม่ใช้แล้วนะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะยังไม่เปลี่ยนนะฮะที่ในของการกดลิงก์แต่ถ้าเราไปโหลดใน Play Store ชื่อของมันก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า Readward นะครับอ่ะกดไปเลยนะดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ก็เลยให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะฮะ กดเข้าไปแล้วมันก็จะพาเราเข้าไปในของตัว Play Store นะฮะ นี่เลยเห็นไหม ก็ถือว่าในณตอนนี้ก็เอากลับมาแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าใครที่อยากเล่นแต่ยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งต่างๆ ก็สามารถดาวน์โหลดและติดตั้ง ไปเล่นด้วยกันได้นะจ่ายเงินตามปกตินะฮะเนาะ โอเค แสดงว่าเขาเอากลับมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในของตัวแอปกันเลยดีกว่า กดเข้ามาเลยนะฮะ ส่วนของ การใส่รหัสต่างๆ รหัสแนะนำต่างๆเนาะก็อยู่กันได้นะครับ ผมทิ้งเอาไว้ให้ละมันอยู่ในของตัว ข้างๆนะครับ ข้างๆคลิปเนาะ และใครที่อยากเอารหัสแนะนำของตัวเองมาทิ้งก็สามารถเอารหัสแนะนำของทุกคนมา ทิ้งในของช่องคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค เราเข้ามาทำการถอนเงินกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ว่าถอนปุ๊บก็จะยังไม่เข้านะ เราต้องใช้ระยะเวลารอประมาณค่อนข้าง นานอยู่พอตัวนะ ประมาณ 5 วันนะฮะ7 วัน 5 วันนี่แหละ 5 วันนี่แหละตามที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูในของการถอนเงินกันก่อนให้เรามาตรงที่หน้าของฉันนะฮะ กดเข้าไปและมาตรงที่ไถ่ถอนนะฮะกดไปตรงที่ไถ่ถอน กดเข้าไป ก็จะเข้ามาแล้วอาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างก็ปิดโฆษณาได้นะ มาทำการถอนเงิน150 บาทกันในณปัจจุบันนี้ผมมีอยู่ประมาณ 4.8M ก็ราวๆประมาณ 4,800,000 เหรียญนะครับถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณอยู่ที่162 บาท แต่สามารถถอนได้แค่150 บาทนะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย ถอนไปไวๆเลยนะ แต่ใครที่ยังไม่เข้าใจขั้นตอนในการถอนแบบว่าแหละแบบการผูกเบอร์รายละเอียดต่างๆไปดูกันได้วิธีในการถอนต่างๆผมก็ได้ทำเอาไว้ให้แล้วหลายรอบแล้วนะฮะไปหาดูกันได้นะ โอเคพอถึงในของตรงนี้แล้วนะฮะให้เราทำการใส่ชื่อนามสกุลของ True Money Wallet และใส่ เบอร์โทร True Money Wallet 2 ช่องลงไปเลยนะเพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินเข้าในของ True Money Wallet ใส่เสร็จแล้วก็กดส่งเข้าไปได้เลยแค่นี้นะฮะง่ายๆฮะ ก็หน้าตาของมันก็คือส่งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะขึ้นประมาณนี้ให้เรากดไปตรวจสอบดูกันได้เลยกดเข้าไปดูกันได้เลย พอทำการกดเข้ามาแล้วก็จะมีประวัติการถอนเงินต่างๆของเราอยู่นะอันนี้คืออันที่ผมเคยถอนไปแล้วนะฮะก็ถอน100 500 150และล่าสุดก็150 บาทเหมือนเดิมนะฮะ ก็ถือว่ารายการที่ผมถอนมาอยู่ตลอดนะก็จ่ายเงินตลอดไม่มีการ ไม่จ่ายนะฮะจ่ายตลอดเลยนะฮะรายได้ของเราก็อยู่ต่างๆหาดูกันได้นะ นี่เลยครับประวัติการถอนเงินต่างๆของผมนะก็ถือว่าถอนทุกครั้งได้ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราทำการถอนเสร็จแล้วนะเขาบอกว่าให้เรารอประมาณ5วันนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะไม่นับนะจะนับเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่นับจำนวนวันนะก็วันหยุดในของนักขัตฤกษ์ต่างๆนะก็จะไม่นับด้วยนะฮะเขามีเขียนเอาไว้อยู่ตรงนี้นะอ่านได้นะครับเพื่อทำความเข้าใจว่ากี่วันเขาถึงจะจ่ายนะฮะ ก็กดกลับมาได้เลยนะนี่เลยส่วนใครที่จะดูประวัติการถอนนี่ครับการแรกของฉันนี่คือประวัติการถอน ถอนเข้าในของ PayPal ค่าโทรศัพท์ต่างๆก็ถอนได้โอเคการถอนเงินก็มีประมาณแค่นี้ผมก็ทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ12 บาทครับส่วนเข้าหรือไม่เข้าอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกละกันแต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจก็สามารถไปดูคลิปวิธีในการถอนที่ผมเคยทำเอาไว้ให้แบบว่า ตั้งแต่ถอนจนเงินเข้านะครับไปดูกันได้ผมทำเอาไว้ให้ละอยู่ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในของการหาเหรียญแบบเข้าๆกันก่อนนะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะฮะก็ เล่นตามปกติเลยนะครับ เรามาในของตรงที่หน้างานของเรากันได้เลยนะหน้างานนะครับให้เราทำการกดรับเหรียญพวกนี้ได้เลยนะเนี่ยเก็บเหรียญนะครับเชิญเพื่อนก็เชิญได้คลิปที่นี่เพื่อทำการเชิญส่วนรหัสแนะนำของเราหรือว่าที่เราจะให้เพื่อนทำการใส่รหัสแนะนำที่ จะให้เราได้รับเหรียญก็ตรงนี้ ถ้าเพื่อนใส่เพื่อนก็ได้เหรียญเราใส่ถ้าเพื่อนใส่ของเราเราก็ได้เหรียญนะครับได้กันทั้งสองคน กดเข้าไปรับกันได้เลยส่วนถ้าเราเชิญเพื่อนได้กี่คนหรือว่าเพื่อนคนนั้นเราเชิญแล้วเราได้รับเหรียญไหมถ้าได้ไม่ได้กดดูได้จากเมนูตรงนี้ กดไปดูกันได้ กดเข้าไป นี่ก็จะมีตามนี้นะฮะว่าเราได้รับเหรียญไหมอันนี้ก็คืออันที่เราไม่ได้รับเหรียญนะเนื่องจากว่าเพื่อน คนที่สมัครมานะครับเขาไม่ได้มาเช็คอิน ครบ7วันไม่ได้มาอ่านข่าวต่างๆนะฮะเราก็จะไม่ได้รับเหรียญ ส่วนอันที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ เป็นอันที่เราได้นะฮะก็คือแบบว่าเขามาเช็คอินล็อกอินและอ่านข่าวครบตามเงื่อนไขกติกาเราก็จะได้รับเหรียญจากการเชิญเพื่อนนะฮะ ซึ่งกติกาของมันก็อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ที่ผมขีดเอาไว้หรือว่า วงเอาไว้ให้นะ กติกานะฮะกดเข้าไปอ่านได้นะครับปุ๊บ กติกาของเขาก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่เลยอ่านกันได้นะฮะ ซึ่งก็เหมือนกันทุกอย่างแหละนะฮะก็แค่เชิญเพื่อนและให้เพื่อนมาทำการเช็คอินล็อกอินต่างๆอ่านข่าว นิดหน่อยนะฮะ 2-3 หน้าเนี่ย เราก็ได้ละ ส่วนให้เรามาตรงที่หน้างานดูหน้างานตรงนี้ก็จะเป็นหน้างานที่เราจะต้องเช็คอินหรือว่าล็อกอินต่างๆตรงนี้เมนูในการล็อกอิน เช็คอินกันได้นะถ้าเราเช็คอินตลอดเราก็จะได้รับเหรียญเนี่ย 1,600 ตลอดนะครับ กดมาเลื่อนมาข้างล่างก็จะมีในของภารกิจทำแล้วก็ได้รับเหรียญต่างๆนี่แหละเพียบเลยฮะ ได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราแบบว่าขยันทำแล้วเราก็จะได้รับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะ กดไปดูกันได้นะฮะกดไปดูกันได้เนี่ย เมนูต่างๆเนี่ยฮะ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจในของขั้นตอนในการทำก็ลองไปดูในของคลิปที่ผมทำเอาไว้ให้ผมก็อธิบายในของการทำงานหรือว่าการหาเหรียญในของเมนูแต่ละเมนูตรงนี้เอาไว้ให้แล้ว ซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเราเข้าใจนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้าง อยู่พอตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วน800ตรงนี้ก็กดไปรับได้แต่ว่าเราจะต้องดูในของวิดีโอด้วยเราถึงจะได้รับเหรียญ มีเพียงแค่นี้นะฮะนี่เลยส่วนถ้าเราจะอ่านข่าวเราจะอ่านข่าวไหนเราก็กดเข้าไป และรอในของตัวเหรียญตรงนี้เต็ม ถ้ามันเต็มเราก็กดรับเข้าไปได้เลย รอนะฮะนี่ รอเข้าไป นี่ฮะถ้ามันเต็มนะถ้าเราเลื่อนๆนะจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหรอกเราแค่ทำการเลื่อนหน้าจอเลื่อนผ่านๆแค่นี้นะ มันเต็มนะครับก็ กดรับเข้าไปได้เลยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญมานะฮะมีแค่นี้ ง่ายๆไม่ได้ยากนะ ส่วนช่องในการใส่รหัสเชิญหรือว่าใส่รหัสแนะนำต่างๆก็มาตรงที่หน้าของฉัน และให้เรามาตรงนี้ ใส่รหัสเชิญนะครับกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างเนาะ ปิดโฆษณากันได้เลยนะก็รอแป๊บนึงก็ปิดไปก็จะมีช่องในการใส่รหัสแนะนำต่างๆเพื่อรับเหรียญนะครับใส่ปุ๊บก็จะได้รับเหรียญไปเลยตามที่เขาเขียนเอาไว้ตรงนี้ประมาณ 40,000 เหรียญนะถ้าเราไม่ใส่เราก็ไม่ได้รับเหรียญฮะก็ให้เราใส่ดีกว่านะฮะ มีเพียงหลักๆก็มีเพียงแค่นี้ส่วนเมนูต่างๆก็มีมากมายเลยนะฮะลองมา เล่นๆกันดูนะฮะ มันก็คงไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่อาจจะต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะ การถอนเงินก็ ผมถอนไปแล้วส่วนเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับแต่ที่จริงๆก็คือที่แน่ๆนอนนะครับเข้าแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ5วันตามที่เขา บอกเอาไว้เลยนะฮะ ส่วนที่เขาบอกว่านะฮะว่า ในของตัวแอปเขาเอากลับมาแล้วเขาก็ได้แจ้งมาแล้วนะนี่ แจ้งต่างๆนะครับนี่ครับเขาได้ทำการแจ้งมาแล้วว่าแอปตัวนี้กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วนะ ส่วนนี้ก็รายละเอียดหรือว่าประวัติการถอนของเรานะฮะกดมาดูกันได้นี่ ประวัติการถอน ก็ตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับอ่ะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแค่จะมาทำการอัปเดตข่าวสารในของตัวแอป Readward ตัวนี้ว่าเขาออกกลับมาแล้วสามารถเล่นหาเงินได้ตามปกตินะและทำการถอนเงินได้ตามปกติแล้วใครที่ยังไม่ได้ถอนก็ถอนได้เลย วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ